วัตถุอินทรีย์สารที่เจือใน
เดี๋ยวมึงก็เจอสมุดที่กูจดไว้หรอก
ที่ความเร็วสูงได้หรือไม่
เอ้ย ทุกคนไม่มีอะไรทำกันเหรอทำไมอยู่ในห้องนี้กันเต็มไปหมดเลยล่ะ เออดีมากทำงาน ส่งมงกุฎมามงหนึ่งฟ้าจะดึงหูเทียนหนึ่งทีเร็ว ส่งลูกอมก็ได้ ลูกอมง่ายสุด ทำไมอ่ะ เทียนเราต้องทำนะ ลูกอมมาหนึ่งอันแล้ว
เป็น10เลย ไม่โดนดึง
เบาๆ เหมือนครั้งแรกครั้งแรกเจ็บไหม ครั้งแรกเจ็บไหม
ครั้งแรกอะไร
ครั้งแรกอะ
ครั้งแรก
ครั้งแรกอะ
ครั้งแรกครับ
มึงทำเหมือนกูเป็นผู้ชายเลยนะกูเป็นผู้หญิง มึงต้องลวนลามกูสิตามหลักแล้วอะ
ไม่เอา
อ๋อเป็นสุภาพบุรุษงั้นกูลวนลามมึงเอง สุภาพบุรุษอันนี้เขากินไม่ได้หรอก มันต้องเลวปนดี มันจะเล้าใจ เหมือนพี่เนี่ย เล้าใจน้องมะล่ะ เฮ้ย ห้ามหยาบคายนะคะ ใช่ค่ะ เทียนเป็นคนพูดจาไม่ค่อยดีเลยนะ
หอมดิ
อืม ดมแล้วรู้สึก มึงไม่รู้สึกต้องการตัวเองบ้างเหรอ มึงดมแล้วอะ ไม่เหรอ กลิ่นน้ำหอมโคตรหอมเลยกลิ่นกูเหม็นไปเลย เทียนเคยดูคลิปฟ้าปะ แล้วมึงก็เห็นหมดแล้วดิ อ๋อ เฮ้ยเร็ว แบบรู้ไหม ตอนนั้นนานแล้วตอนนั้นนานแล้ว ตอนนี้กับตอนนั้นไม่เหมือนกัน15แรกตั้งแต่อายุ15เลย อะไร มึงไม่ต้องกระซิบหรอกมาอยู่นี่ ควายพูดไกลๆเถอะจะได้ไม่ต้องได้ยิน เออ แม่ให้มาเยอะ แอบดูด้วยเหรอ
แอบอะไร
ที่บอกว่าเดี๋ยวมาแป๊บนึงดูก่อนเนี่ยเหรอ เฮ้ยมึงบอกกูว่ามึงไม่เคยดูมึงโกหกอ่ะ
บอกตอนนั้นไงว่าไม่เคย
แล้วตอนเนี้ย
เคย
<laughs> โคตรเลวเลย เป็นไง ดีไหมรู้สึกดีไหม มึงจะกดทำไม เอฟเฟกต์อันนี้มันเกี่ยวอะไรกัน แล้วมาทำอะไรทุกวันเลยเนี่ย
มาดิ
คิดถึงกูเหรอ
เออ
อยากเจอหน้ากูว่างั้น
ไม่เคยไป
คิดถึงกูเหรอ ทำไมต้องมาที่นี่ทุกวันเลยคอมที่บ้าน stream ไม่ได้เหรอ
เออ
ทำไมอ่ะ
เอามันแหลก
แล้วเราไม่อัพคอมอ่ะ
ไม่มีตังค์
ไม่มีตังค์ เปล่าไม่มีอะไร เฮ้ย แล้วเขาเอาคลิปมาโพสอะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะเต็มไปหมดเนี่ยไม่อายเหรอ ไม่คิดว่ามันเป็นเรื่องไม่ดีมั้งเหรอ
ทำไมเป็นเรื่องไม่ดีอ่ะ
ทำไมเป็นเรื่องไม่ดีชอบ
เป็นเรื่องดีด้วยซ้ำ
มันเป็นเรื่องดีด้วยการที่กูทำอย่างนั้นเป็นเรื่องดี
ก็แบบว่าคนที่เราก็
<laughs> มึงคิดอะไรของมึงอยู่เนี่ย
แบบว่า
อะไร
มันก็ช่วยให้แบบ หลายๆคนได้คีย์บอร์ดได้แบบนี้ไง
อ๋อทำให้หลายๆคนได้ปลดปล่อยเป็นเรื่องดี
เออ ใช่
เออว่ะ
เธอไม่คิดต้อง งง
คิดแบบมึงแม่งโคตรเท่อะเทียน อ๋อได้บุญด้วย
เออ
อ๋อ แล้วเธอไม่อายเหรอ
ตายทำไม
ทำไมอ่ะอ้าวไม่อายเหรอ
ไม่ใช่เขาดิ
เอาอีก เมื่อไหร่จะเลิกงานสักทีเนี่ย ลุง ลุงเลิก4 ทุ่มเหมือนกันเหรอ มึงหยุดมองกูแป๊บหนึ่งได้ไหม
อืมอยากมอง
โอ้โห ห่อหมก นี่พกห่อหมกมากินเองเลยเหรอ กลัวหิวว่างั้น
อืม
ตึงละ ห่อหมกอันนี้มอห่อหมกไส้อะไร ไหนขอจำหน่อยสิ ไม่ขาเนี่ย ขา ขา
ก็ขาย
เออ นี่พกขามาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ได้การ
เออแล้วทำไมต้องเอามือไปปิดขาตัวเองด้วย
เธอชอบจับขาไง
เออ <laughs> กูชอบแกล้งมึงจังเลยเทียนมึงดูอ่อนต่อโลกดีอะ
ได้ เดี๋ยวตีเลย
ทำไม นางชอบแคป
ครับผม
ดูดิคนดูมา2,000กูก็ไม่รู้ว่าเขาดูอะไร
ก็ไม่รู้ว่าดูอะไรบ้าบอ
<laughs>
อย่าแบบ
มึงว่าใคร ว่าใครบ้าบ้าบอๆเราไม่ได้เป็นแฟนกันโว้ยอีหยังล่ะห่อหมก สูพกห่อหมกมากินด้วยละสู ห่อหมกใส่อีหยังนี่ ขอดูน้ำแน่ ฟังออกเหรอ ขอดูน้ำแน่ ขอดูหน่อย สูแปลว่ามึง ข่อยแปลว่ากู ข่อยขอดูห่อหมกสูน้ำแน่ ขอดูห่อหมกมึงหน่อย
แก
หมกมานานหรือยังนี่กินได้หรือยัง หมกมานานหรือยัง
อ่ะ
ไม่ได้แกะกินเลยดิ นึกว่าไวน์ ไวน์เขาให้กินเก็บไว้หลายๆปีแล้วกินแกะออกมาเอ้ยรินออกมากินแล้วมันจะอร่อย อันนี้เหมือนไวน์ปะ
ไม่รู้ดิ
ทำไมอ่ะ
ไม่เคยกิน
พี่ฟ้าแคมป์อะครับ พี่จะไปรู้มันเหรอคะ อ๋อมึงนั่นแหละทำให้กูเลิกกับมันไอ้ควาย ทำไม ติดกูขนาดนี้มึงขี่คอกูเลยปะสิงกูปะ ตายแล้วก็เข้ามาสิงในร่างกูเลยเป็นกูไปเลย ได้อยู่กับกูตลอดด้วย <laughs> พอเอ่ยชื่อนี้แล้วหน้าเปลี่ยนสีทันทีเลย เหมือนมีความแค้นกันมาแต่ชาติปางก่อน <laughs> คนหนึ่งเขาช่างดีกับฉันจะทิ้งเขาลงยังไง คนหนึ่งเคยทิ้งไป แต่ละ <laughs>
ไม่
เมื่อไหร่จะเลิกทำทีมแล้วไปเรียนหนังสือ
พอดีเป็นคนมีความสามารถแต่ทำอะไรทำยากพ่อแม่ทำ
แยดแยดซอสโคตรแท้
ธรรมดา
แยด มีความสามารถ แล้วเรื่องอื่นมีความสามารถปะ
เรื่องไหน
<laughs> หน้ามึงดูจริงจังมากเลยเรื่องอื่นเรื่องแบบว่าการใช้ชีวิตเรื่องพบปะผู้คนอะไรอย่างงี้ดีไหม
ต้องการอะไร
ไม่ได้ต้องการอะไร ต้องการห่อหมก เขากินห่อหมกหน่อย <laughs> เทียน เขาจะห่อหมกทีนึงแล้วจะไม่แกล้งอีกเลย
อ่ะชอบเขาเนี่ย
<laughs> จ้าจ้าห่อหมก เด็กเขาเข้าใจผิดนึกว่าเป็นห่อหมกอื่นๆจริงๆเราหมายถึงหัวเข่า
ศัพท์เฉพาะกัน
อย่า หัวเข่าคือ
ห่อหมก
ห่อหมกคือ
หัวเข่า
หัวเข่าคือ ห่อหมกคือ
หัวเข่า
เทียนมึงเป็นตุ๊ดเถอะ เกย์รักจริงนะเว้ย นี่มึงจะเพิ่งจะ19แต่ประมาณ25มึงจะเป็นเกย์ เชื่อคำทำนายกูได้เลย ไม่ต้องมาหือหรอก
แล้วไง
ก็เป็นเกย์ก็ดีไง ดีนะ4 ทุ่มยังอ่ะยังอีกโอ้โหพูดขนาดนี้เหลืออีก4 นาที โอ้เทีย ขอกัดหน่อย ขอกัดหน่อย ขอกัดหน่อยเหมือนเขี้ยวมึง ขอกัดทีนึง เร็วเร็ว มึงทำหน้ากับกูขอมีอะไรกับมึงมึงทำหน้าให้มันรู้สึกแบบว่าเป็นอย่างอื่นได้ไหมเทียนขอกัดทีนึงบอกไม่ใช่เทียนขออะไรอย่างงี้ ขอกัดทีนึง ไม่เอาขอกัดกัด ขอกัดหน่อย ขอกัดหน่อย หายมันมากอะ น้ำลายเต็มเสื้อเลยอะเทียนดูดิ ดูดิ น้ำลายเต็มเสื้อเลยอะเราเป็นรังเกียจน้ำลายกู เฮ้ยเทียนดูนี่น้ำลายเต็มเสื้อเลยอะ เอาดิ เอาดิ มาดิ มึงมาดิเอาดิ หยุด หยุด อะไร อย่าสกปรก ไม่หอมสดชื่นมันตามมา สดชื่นจะตายเธอลองดมดีๆดิ
วันเวลาเพียงหมุนไป ในทุกครั้งที่เธอได้ยัง
คนเขาชอบเห็นไหมล่ะแกล้งมึง2,300 คนแล้วเนี่ยกูก็งงเหมือนกัน
ใคร ฟัง
เทียนมึงรังเกียจน้ำลายกูทำไมน้ำลายคนเรามันก็เป็นแค่สิ่งที่ย่อยอาหาร มันไม่ใช่เรื่องน่ารังเกียจใช่ ของเธอมันเหม็น หยุด มึงเอาแรงมาจากไหน อย่า
อะไรนี่ดูคลิปโป้เหรอ
จะบ่อยบ่อย
ไอ้เต้ เขาทำอะไรกันเนี่ย
ไป สกปรก
นั่นไงจัดทีม
ไม่สกปรก
ทีมอะไรอ่ะ
ตีฮอน
โอ้มี stream ด้วย stream กับสตรีมนี่มันคล้ายๆกันไหม
เอาไง
โอ้
ก็มึงเอาน้ำลายมาป้ายกู
มีสตรีมด้วย
ก็ยังไม่ทำแบบนี้เลย มีคนส่งของมาให้เห็นปะ
4 ปี พอเหลือ
เยอะแล้วเนี่ย
เออ เห็นแล้ว
แล้ว ส่งกันก็สิ
อุ้ย
ถือต้องถือต้องถือต้อง
อุ้ย อุ้ย ไอ้นี่ มึงทับบัตรกูคอกูจะหักเมื่อกี้นี้ เอานิ้วไปไกล
นี่
มันเอาน้ำลายมาป้ายเราอะนาย สกปรกที่สุดในชีวิต เฮ้ยเทียน เฮ้ยถ้ามึงรังเกียจขนาดนี้มึงไม่ได้รักกูละ มันไม่ใช่สิ่งที่มึงพร่ำเบอร์ทุกวันบนเฟซละเทียนไม่ใช่ละมันพิสูจน์อะไรไม่ได้แล้วอย่างงี้
แต่ก็ไม่ได้รัก
ทำไมเอ๊บ
วะ
ไม่ <laughs> ฉันตอบเลยว่าไม่ <laughs> น้ำลายมันไม่ใช่เรื่องล้อเล่นนะเธอ
ไม่เรื่อง เลยไม่อยาก
เฮ้ย ใครก็ได้เรียกโจ้ให้ที ไอโจ้อยู่ไหนวะ โจ้ 4 ทุ่มแล้ว มันเงียบจังอะ เก็บของใส่กระเป๋าก่อน มึงไม่ต้องตกใจขนาดนั้นก็ได้กูไม่กัดมึงหรอก หอมอะไรมึงไปพูดอะไรกับเขาอีกเนี่ยหอมหอมอะไรมาอีกแล้วเนี่ย พูดดิไม่พูดมันเด็กมันจะพิมพ์ทำไมอ่ะ หอมอะไร
เออหอมอะไรอ่ะ
หอมเอ่ยหอมดอกกระถิน รวยลินข้าวกินกอฟางกบ กบอะไรวะ กบอะไร กบอะไร
จบ
กบอะไรกบอะไร กบอะไร กบอะไรวะ
เขาเป็นเจ้าชายกบไง
กูถามว่ากบอะไร กบอะไร
เจ้าชายกบ
ไอเทียน
เขา ชายกบ
ใช่กบอะไรมึงได้นะเจ้าชายกบมึงอึ่งอ่างเหอะ เจ้าชายกบอะไรเดี๋ยวกูไปถามเด็กเอาที่หลังก็ได้ กบอะไรกบอยากกินผีเสื้อ
ไม่ได้อ่ะ
ไม่ได้ละคืออะไรอธิบายมา กบอบอบเรื่องมวยพูดถึงกบอบอบได้ไง
กบอบอบไง
กบอบอบ ไม่เอาอะ อะไรเข้าตากูก็ไม่รู้ กบ กบอบอบ เทียนมันจะสักกบมันจะสักกบเหรอ
ตอนแรกยูมันลดไง ถ้าถามว่าทำไมมันลดวะมันก็บอกไม่มีผีเสื้อไง เดี๋ยวไปสั่งกบมาเลย
กบ
ไอ้ก็ถามสั่งกบทำไมอ่ะ สั่งกบมาแดกผีเสื้ออะไรไง
สั่งกบมาแดกผีเสื้อ
เดี๋ยวเปิด
หน้าอย่างมึงอะเทียนแค่ปีกก็ไม่ได้แล้ว แค่ปีกก็ไม่ได้สัมผัสแล้ว มึงทำหน้าอย่างนี้หมายไฟว่าไงวะ มึงเอาพัดลมไปคนเดียวเลยนะไปปิดพัดลมให้วินดิวินไม่ยอมปิดพัดลม ถอดที่ชาร์จแบตอันนั้นมาด้วย เอามาทั้งอันเลย ถอดสองมือสิ วันนี้ก็เป็นการแกล้งเทียนซ่าอย่างหอมปากหอมคอ พอยัง ผมจะให้แกล้งมันอีก มึงยังไม่ได้กินข้าวเลยใช่ปะเนี่ย น่าสงสารจัง พ่อเด็กน้อย ผู้ไร้เดียงสาอ่อนต่อโลก เด็กน้อยผู้ไร้เดียงสาผู้อ่อนต่อโลกพอเจอผีเสื้อก็แข็งต่อโลก
ไม้แข็ง
มือไม้แข็ง มึงคิดไปไหนเนี่ย
ก็ไม่รู้
อ๋อก็ไม่รู้ใช่ไหม มีรองเท้าไว้ไหน เออนะ บ้านช่องไม่กลับ ตอนเล็กๆไม่เรียนหนังสือโตขึ้นมาต้องขัดรองเท้า เปิดเทอมเมื่อไหร่เนี่ย
เดือนแปด
สิงหาเลยเหรอ ไม่มีคนส่งเพชรก็ไม่หอม เพชรอันหนึ่งมันแพงขนาดนั้นเลยเหรอวะ คือน้องเขาไม่อยากให้มึงหอมกูไงเขากลัวแบบว่าน้ำลายคางคกติด
อ่ะ
เขาเลยแบบไม่ดีกว่าอะไรเงี้ยไม่ส่งไม่อยากให้มีน้ำลายคางคกติดอะไรอย่างเงี้ย
อะไร
เปล่าไม่มีอะไร
ก็อาหารมาไม่อย่างนี้ทำไมล่ะ
เราไม่ได้เป็นแฟนกันนะคะ เราเป็นพี่น้องกัน พี่น้องท้องชนกัน โอ้โห เฮีย เฮีย
เดี๋ยว
เฮีย
ตัวจริงปะเนี่ย
เฮีย อะไรอ่ะ โอ้ตึงเลย กูบอกมึงเลยให้ไปตั้งแต่เมื่อกี้ ลีลาอยู่นั่นน่ะ โอ้ยทำไงดีล่ะมึง ถ้าหอมไปนะมันก็ พินาศเลยนะ
ว่าจะพูดทำไม
เออมึงอะพูดทำไม ไม่เราไม่รู้ว่าเด็กเด็กอะไม่มีตังค์แต่เฮียมากดไง
ตัวเนี่ย
ตัวจริงสิ งั้นเฮียเขาจะกดเพชรไปทำไมล่ะ
เอาไง
อืม
โอ้โห มึงไม่ค่อยอยากเลยนะหูมาขนาดนี้นะ
จัดดาว
ใจเย็น เฮียใจเย็นนิดนึง
ไม่
อ่า
ไม่ไม่ได้
อ่า
ทำลีลา เอาพูดเถอะ จะเลื่อนออกดีทำไม แค่นี้ เข้ามาสิไม่ถือ
<laughs> ขนคุณลุกไปหมดแล้วเนี่ย
เร็วๆ เอาสิ
โอ้ยกูต้องโดนในเฟซบุ๊กแน่ๆเลย ไม่อันนี้คือเพื่องานของเราเทียน
เพื่อยอดในครั้งต่อไปคิดไว้ อย่าคิดเกินเด็ดขาด สัญญาก่อน ดีมาก กูรู้ว่าเกี่ยวไปก็เท่านั้นละก้อยอ่ะ
เอาแล้วบอกพอแล้ว
กูขอแบบเร็วที่สุด
เออ
เพราะว่าตอนนี้นิ้วพวกมันน่ะอยู่ตรง print screen กันหมดแน่นอน ขอแบบไวสุด
เร็วๆเลยนะ
อืม หน้ามึงพิมพ์จังเลย ไม่มีคนเกลียดสันด้วยอ่ะ ไอ้เลวไม่ก่อนหน้ากูฟินด้วยไม่ตายแน่มึง โดนด่าแน่เลยไปแล้วนะ เฮียนะจำไว้นะ ให้เฮียมาถ่ายที่บริษัทหนูเรื่องฟีฟ่าเมื่อไหร่นะเฮียนะ หนูจะแกล้งเฮียบ้าง จะแกล้งอะไรเฮียเดีย โอ้โหเทียนขนกูติดหน้ามึงเลยอะ
ผมยาวขนาดนี้เลยเนี่ย
คือขนผม
ก็
ก็ไม่ถ้าขนตรงนั้นแล้วมันจะขึ้นมาบนหน้ามึงได้ยังไง
ไม่ได้บอกเลยว่า
มึงลงไปฟัดมาเหรอ
ไม่ได้บอกไงว่าผลอะไร
อ๋อ เทียนเอ้ย โอ้กูจะบ้าตาย นี่เร็วสุดแล้ว
อันนี้ไม่เร็วอีกเหรอ
มึงแช่ปากไว้เลยอ่ะ
แค่
ใช่ซิลิบัมน้ำลายของมึงนี่ซึมเข้าไปทางผิวหนังชั้นนอกของกู
เนี่ยมันซึมเข้ามาแต่ว่าหนาขนาดนี้ ของแม่งทาใหม่ได้อีกรอบเลยมั้งเนี่ย
มึงว่ากูแต่งหน้าหนาเหรอ
ว่า
หยาบคาย ไปแล้วนะ พอแล้วนะคะเฮีย